สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี หนึ่งศูนย์สี่สามกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกันที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่โทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี หนึ่งศูนย์สี่สาม ค่ะพี่จ๋าเช้าวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งเป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตาหลวงพ่อครนวัดบางแสะเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าขึ้นเขียวค่ะพี่หลวงพ่อครนวัดบางแสะค่ะ คราบเขียวเก่าๆนะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อครนเก่าสวยค่ะ เนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเก่ามากนะคะพี่หมายเลขที่หนึ่งค่ะอักขระลายยันต์ด้านหลังนะคะพี่เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหลวงพ่อครนวัดบางแสะนะคะพี่หมายเลขที่หนึ่งแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สองเป็นเหรียญเสมาพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเสมาพ่อเงินวัดดอนยายหอมใหม่เลขที่สองค่ะเหรียญเก่าน่าสะสมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะหมายเลขที่สองค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่เบอร์สองแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นพระขุดสะค่ะขุดสะหลวงปู่เผือกพร้อมการเลี่ยมค่ะเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่จ๋าพระขุดสะเนื้อเก่าๆผุๆนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะเก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่สามค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าเบอร์สามพระขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสี่เป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะพี่ หน้าตาชัดสวยค่ะพี่จ๋า นั่งพานหลวงปู่ทิมค่ะ เก่าสวยหมายเลขที่สี่ค่ะพี่ แบ่งปันค่ะนั่งพานปู่ทิมหมายเลขสี่ค่ะพี่จ๋าหมายเลขสี่แบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ห้าเป็นพระรอดค่ะพี่ พระรอดเนื้อเก่าๆค่ะพี่จ๋า พระรอดเก่าสวยหมายเลขที่ห้านะคะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่หกเป็นตะโพนหลวงพ่อพักวัดเอ่อโบสถ์ค่ะพี่ตะโพนหลวงพ่อพักพร้อมการเลี่ยมค่ะ เก่าๆนะคะพี่จ๋าด้านบนเป็นรูห่วงห้อยมาค่ะพี่ นี่ค่ะตะโพนหลวงพ่อพักนะคะพี่พร้อมเลี่ยมค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าเนื้อหามาเก่าๆเขาเลี่ยมมาแบบนี้นะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่หกนะคะพี่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะพี่จ๋าเหรียญกลมหลวงพ่อกลั่นพร้อมเลี่ยมค่ะหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อกลั่นค่ะ อยู่ในเลี่ยมไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า รบกวนพี่พี่ เอฟ ซี โทรหรือทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้าน add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะหมายเลขเจ็ดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อแปดร้อยบาทค่ะเบอร์แปดเป็นพระพรหมสีหน้านะคะพี่จ๋าเหรียญพระพรหมหน้าสีทองค่ะพี่ พระพรหมนะคะพี่จ๋าหน้ากากทองค่ะ หน้าตามาชัดสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญพระพรหมหน้ากากทองค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเลี่ยมไว้นะคะพี่เลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะ หมายเลขที่แปดค่ะพี่จ๋าเหรียญพระพรหมพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขแปดแบ่งปันแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขเก้าเป็นเหรียญหลวงผู้หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่จ๋าปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงสีทองเหลืองอร่ามค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดค่ะพี่ สีทองเหลืองอร่ามสวยๆนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะหลวงปู่เอี่ยมแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่จ๋าพ่อเอียวัดบ้านด่านค่ะเหรียญหลวงพ่อเอียเนื้อเงินนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญเนื้อเงินค่ะพี่พระอุปัชฌาย์เอียนะคะพี่ เนื้อเงินเก่าสวยหมายเลขที่สิบค่ะ หลวงพ่อเอียหมายเลขสิบค่ะพี่แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทเป็นเนื้อเงินค่ะสิบเอ็ดเป็นสิงงาแกะค่ะพี่ สิงงาแกะนะคะพี่จ๋ามาในกล่องค่ะ เนื้อเก่าค่ะพี่ ฉ่ำสวยนะคะพี่จ๋าสิงงาแกะค่ะ สิงงาแกะนะคะพี่จ๋า มาในกล่องใต้ฐานมีร่องรอยการจานค่ะ นี่ค่ะ วัดขนาดเทียบกับตังเหรียญหนึ่งบาทนะคะพี่ขนาดประมาณนี้ค่ะเป็นงานะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ดค่ะมาในกล่องแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่เอ่อเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงหมายเลขสิบสองค่ะพี่ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพ่อสุดนะคะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสองหลวงพ่อสุดเจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสามค่ะพี่จ๋าเป็นเอ่อสมเด็จบึงพญาสุเรนนะคะพี่พระสมเด็จบึงพญาสุเรนค่ะด้านหลังมีร่องรอยกันจานค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสามค่ะพี่แบ่งปันหกร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาศค่ะพี่จ๋าพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีศูนย์สามค่ะพี่ หลวงพ่อแดงหมายเลขสิบสี่ค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่จ๋าแจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบห้าค่ะพี่จ๋าเป็นเอ่อพระหูยานนะคะพี่จ๋าหูยานเก่าสวยหมายเลขสิบห้าค่ะ พระหูยานนะคะพี่ หมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋า แบ่งปันค่ะเบอร์สิบห้าแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบหกเป็นพระร่วงนะคะพี่จ๋าหลังรางปืนค่ะมีคราบสนิมแดงมาฉ่ำสวยเลยค่ะพี่จ๋า หน้าตาชัดนะคะพี่ พระร่วงหลังรางปืนค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขสิบหกค่ะพระร่วงหลังรางปืนค่ะพี่แบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จพร้อมเลี่ยมค่ะพี่สมเด็จนะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะเลี่ยมไว้นะคะพี่ สมเด็จพร้อมเลี่ยมค่ะ สมเด็จนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเก่าสวยเบอร์สิบเจ็ดนะคะพี่สมเด็จเก่าหมายเลขสิบเจ็ดพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะสิบแปดได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าพระสมเด็จหมายเลขสิบแปดค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบแปดค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขสิบแปดค่ะแบ่งปันอยู่ที่ หกร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสิบเก้านะคะพี่เนื้อเก่าไม่แพ้กันค่ะ หมายเลขสิบเก้าค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋าเบอร์สิบเก้าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อสิบเก้านะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะเสมาพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะพี่ เหรียญผ่านการใช้งานค่ะพี่จ๋าแต่หน้าตานี่นะคะพี่หน้าตายังชัดสวยอยู่ค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่พระครูเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะเหรียญเก่าสภาพใช้นะคะพี่พอสอลึกอยู่ค่ะ สองสี่เจ็ดศูนย์นะคะพี่จ๋าแบ่งปันเลยค่ะพี่ หลวงพ่อเดิมค่ะเนื้อเก่าพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพร้อมใช้งานค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หลวงพ่อเดิมเจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญปักกรดหลวงพ่อเดิมค่ะ หลวงพ่อเดิมปักกรดหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ปักปักกรดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ปรากฏหลวงพ่อเดิมแบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสองเป็นจอบพ่อปไหลค่ะพี่จ๋าเหรียญจอบหลวงพ่อปไหลได้มาแบบนี้เลยค่ะพี่จอบพ่อปไหลหมายเลขยี่สิบสองเก่าสวยค่ะ หลวงพ่อปไหลเก่าสวยนะคะพี่ จอบพ่อปไหลนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อปไหลค่ะพี่พ่อปไหลวัดกำแพงค่ะ เนื้อเก่าๆค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อปไหลนะคะพี่เหรียญจอบหมายเลขที่ยี่สิบสองแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดรุ่นสองนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดค่ะ เป็นเหรียญรุ่นสองค่ะพี่อาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ ปีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะคะพี่ เหรียญหนาอยู่นะคะพี่จ๋าดูจากขอบข้างแล้วเหรียญหนานะคะพี่ รุ่นสองปีสองพันห้าร้อยเจ็ดค่ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่จ๋าสกลนครค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบสามแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะพี่จ๋า ปู่ไข่ เอ่อ ปู่ไข่เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ เก่าค่ะพี่จ๋า หลวงปู่ไข่หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะหมายเลขยี่สิบสี่เก่าสวยค่ะแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อกวยปีหนึ่งห้าค่ะ เหรียญกลมค่ะพี่หลวงพ่อกวยเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะพี่ พ่อกวยเก่าสวยค่ะ นี่ค่ะสภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่สองพันห้าร้อยสิบห้าค่ะ ห่วงด้านบนนะคะพี่จ๋าใช้งานมานะคะพี่เหรียญนี้ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบห้า แปดร้อยบาทค่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะหลวงปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะพี่จ๋า หลวงปู่โต๊ะเลี่ยมไว้ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะปีหนึ่งหนึ่งนะคะพี่ นี่ค่ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋าเลี่ยมมาแบบนี้ค่ะ หมายเลขยี่สิบหกแบ่งปันเก้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเจ็ดเป็นพระชัยรัชกาลค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ พระชัยรัชกาลหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าได้มาแบบนี้เลยค่ะ พระชัยรัชกาลค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเก่าสวยค่ะพี่ หมายเลขที่ ยี่สิบแปด เป็นพระชัยรัชกาลเช่นกันค่ะ หมายเลข ยี่สิบแปด นะคะพี่ เก่ามากนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะ พระชัยรัชกาลค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ค่ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ หมายเลขที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ยี่สิบเก้า เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ เนื้อเก่ามากค่ะพี่จ๋า ปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า พระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ แบ่งปันนะคะพี่หมายเลข ยี่สิบเก้า ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นะคะพี่จ๋า เก้าร้อย บาทค่ะ หมายเลข สามสิบ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่นค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อหลุ่นหมายเลข สามสิบ ค่ะ ได้มาแบบนี้นะคะพี่จ๋าไม่ได้ทำความสะอาดนะคะพี่ แม่บ้านได้มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้เลยค่ะ หลวงพ่อหลุ่นหมายเลข สามสิบ ค่ะ หมายเลข สามสิบ ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดร้อย บาทค่ะ สามสิบเอ็ด เป็นพระนางพญาเนื้อเก่าๆมาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ นางพญาหมายเลข สามสิบเอ็ด ค่ะ มีมวลสารโชว์เต็มองค์ค่ะพี่จ๋า ดูเก่าดูขลังนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ พระนางพญาหมายเลข สามสิบเอ็ด ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าสามสิบเอ็ดแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะสามสิบสองเป็นพระซุ้มกอพร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋า ซุ้มกอเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเปิดด้านหน้าด้านหลังปิดค่ะพี่พี่ๆที่ถูกใจโทรกันเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านแกะถ่ายรูปให้ค่ะพี่พระซุ้มกอนะคะพี่จ๋า ซุ้มกอเก่าค่ะพี่เนื้อเก่าสวยพร้อมเลี่ยมค่ะ รับไปพร้อมใช้งานนะคะพี่ยังไงติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาแอดไลน์ไม่เป็นโทรกันเข้ามาได้ค่ะเดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่อ่ะพระซุ้มกอพร้อมเลี่ยมค่ะแบ่งปันที่แปดร้อยบาทหมายเลขสามสิบสองค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆค่ะพี่จ๋าที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี หนึ่งศูนย์สี่สาม ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า